คืออาจารย์คะสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมด ดิฉันทำมาหมดแล้วค่ะทำทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบล็อก unfriend หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของโซเชียลทำหมดเขาก็ยังมาโผล่หน้าบ้านและมาแบบมาแบบยืนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ทำอะไรเลยยืนตาแดงร้องไห้หน้าบ้านเลยอะค่ะ
โอ้โหเรื่องใหญ่นะ
อืม
คุณสมหญิงเคยเคยถามสาเหตุไหมที่เขามาทำแบบนี้เขายังรักคุณมากหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เขาไม่ได้รักดิฉันและสำคัญคือเขามีครอบครัวใหม่ที่สมบูรณ์แล้วมีเมียมีลูกอีกสามคน
อืม
โอ้
แล้วลูกก็เรียนดีแล้วก็เขามีความสุขดีมากจนคนหลายคนหลายคู่หลายครอบครัวอิจฉาครอบครัวใหม่เขาค่ะ
เอ๊ะแล้วเขาจะมาตามเกาะติดคุณเพื่ออะไรเนี่ยผมถามก่อน
คือ สมหญิงเป็นหนี้เขาค่ะ
ฮะ
ฮะ
เป็นหนี้เขาล้านสาม
คุณมารายการเพื่ออะไรครับ
ก็หาทางดิฉันไม่มืดแปดด้านแล้วค่ะไม่รู้จะคุยกับใครเพราะว่าข้างบ้านทั้งสองข้างรวมถึงหน้าบ้านและข้างหลังก็ไม่คุยด้วยเลย
คุณก็เป็นหนี้เขา